เปิดที่ดินใหญ่ญาญ่าซุ่มซื้อสร้างไร่เหมือนในเทพนิยาย เป็นนางเอกเบอร์ต้นของเมืองไทยที่ใครก็รู้จักชื่อเสียงของเธอกันอย่างดีสำหรับญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ ผู้หญิงคนนี้เป็นเบอร์ต้นของวงการไม่ว่าจะมีผลงานอะไรออกมา เธอนั้นก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีโดยตลอด และอีกอย่างญาญ่าเป็นคนที่มีผลงานเยอะมากค่ะ ซึ่งผลงานของเธอนั้นมีทั้งละครและภาพยนตร์ รวมไปถึงโฆษณาตั้งแต่หัวจรดเท้าก็ว่าได้ เป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและสามารถสร้างฐานะให้กับตัวเอง ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูที่ดินของญาญ่าจำนวน สี่สิบ ไร่ ที่เธอนั้นไม่เคยอวดให้ใครได้รู้ เพราะโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่เรียบง่าย ติดดินไม่ติดหรู และไม่ชอบในการโอ้อวดอีกด้วย ที่ดินของเธอตรงนี้อยู่ในจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นบ้านของคุณยายที่กำลังอาศัยอยู่นั่นเอง และที่ดิน สี่สิบ ไร่ที่เธอได้ซื้อเก็บเอาไว้ก็เป็นความคิดของคุณพ่อและคุณแม่ เธอเลยไม่รอช้าที่จะซื้อเก็บไว้ ถึงแม้จะมีที่ดินมากมายสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เคยอวดให้ใครได้เห็น ต้องชื่นชมในความกตัญญูและความน่ารักของเธอค่ะ